ลำดับถัดไปเทียนบูชาดวงมหาจักร คือดวงดาวพระเคราะห์สถิตในราศีที่เป็นมหาจักรเป็นดวงดาวที่ให้คุณแน่นอนที่สุด มหาจักรแปลว่าความเจริญดีงามอย่างยิ่งใหญ่ที่จะนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองและร่ำรวยอันยิ่งใหญ่จริงๆเป็นตำแหน่งดาวที่ให้คุณสมบัติอันดีงามประสบความสุขสมหวัง สมกับนามชื่อซึ่งเป็นมงคลอันสูงส่ง ขอบารมีหนุนนำรัตนมหาอุบาสิกาผู้ตามรอยอริยประเพณีแห่งการถวายทาน ศึกษาสนวงศ์แห่งนางวิสาขามหาอุบาสิกาผู้อุปถัมภ์พระพุทธศาสนา ได้อุปถัมภ์เป็นเจ้าภาพมหาสังฆทานให้พิธีนี้ในเมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระพรหมวชิรคุณ ขอเรียนเชิญทานบดีตระกูลจำรัดผลเลิศมีคุณกัญจนารัตน์จำรัดผลเลิศคุณพิสิทธิ์หฤทัยเจตเจริญและดร.ปุญญพัฒน์จำรัดผลเลิศ โดยได้มอบให้คุณกัญจนรัตน์จำรัดผลเลิศเป็นผู้จุดเทียนบูชาดวงมหาจักรขอเรียนเชิญคุณกัญจนรัตน์จำรัดผลเลิศ บัดนี้พระเถระและผู้มีเกียรติได้จุดเทียนมงคลครบถ้วนแล้ว เรียนเชิญคุณกัญจนารัตน์จุดเทียนร้อยแปดครับ จุดตรงกลางก่อนนะครับ